พอระบบรับรู้ความรู้สึกเราเนี่ยมันสูญเสียไปเนี่ยบางคนนะครับทานลูกชิ้นเข้าไปลูกชิ้นเข้าไปในหลอดลมเนี่ยยังไม่รู้ตัวเลยไม่มีการไอออกไม่มีการสำลักออกซึ่งพวกนี้เสี่ยงมากต่อการเสียชีวิตนะครับ จริงๆกลืนลำบากจะมี2เทอมคือคำว่ากลืนติดกับสำลักเนาะกลืนติดเนี่ยมักจะใช้คำที่ใช้กับของแข็งมากกว่ากินข้าวแล้วติดคออย่างเงี้ยครับกลืนสำลักก็คือจะเป็นอาหารพวกของเหลวพวกน้ำกลืนแล้วก็มีการสำลักไอออกมานะครับ ภาวะกลืนลำบากเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ช่องปากนะครับ ช่องคอหลอดอาหารลงไปถึงกระเพาะอาหารได้เลยสาเหตุมันก็ไล่ลงไปเลยครับ นะในช่องปากบางคนฟันไม่มีฟันปลอมเนาะบางคนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตปากเบี้ยวนะครับ ลิ้นแข็งนะครับมีพวกพาร์กินสันทำให้การรับรู้ต่างๆของเกี่ยวกับหลอดอาหารเนี่ยมันผิดไปพวกนี้ก็ทำให้เกิดภาวะสำลักได้นะหรือว่ามีแม้กระทั่งเนื้องอกมีก้อนต่างๆอยู่ตามหลอดอาหารลงไปถึงยาวไปถึงกระเพาะอาหารเลยครับพวกนี้ก็ทำให้กลืนติดกลืนลำบากซึ่งแต่ละสาเหตุต้องแยกกันแล้วก็ภาวะการ กลืนติดกลืนลำบากของแต่ละสาเหตุเนี่ยจะแสดงออกมาไม่เหมือนกันบางสาเหตุเนี่ยมักจะติดของแข็งก่อนบางสาเหตุเนี่ยมักจะติดของเหลวก่อน ซึ่งอันนี้หมอประเมินหาสาเหตุแล้วก็แก้ ในคนหนุ่มสาวเนี่ยจะไม่ค่อยเจอนะครับเจอในผู้สูงอายุก็คืออย่างเช่นบนกินลูกชิ้นเข้าไปเนาะหรือกินน้ำเข้าไปเนี่ยกลืนเข้าไปเนี่ยร่างกายเราจะมีรีเฟล็กอยู่ที่คอครับมีระบบรับรู้ความรู้สึกอยู่ที่คอ นะร่างกายเราขับออกมาเพื่อไม่ให้ สิ่งแปลกปลอมเหล่านั้นลงไปหลอดลมไปอุดกั้นทางเดินหายใจแต่ปรากฏว่าผู้สูงอายุในหลายกลุ่มเนี่ยที่เป็นโรคบางอย่างเนี่ยพอระบบรับรู้ความรู้สึกเราเนี่ยมันสูญเสียไปเนี่ยบางคนนะครับทานลูกชิ้นเข้าไปลูกชิ้นเข้าไปในหลอดลมเนี่ยยังไม่รู้ตัวเลยไม่มีการไอออกไม่มีการสำลักออกซึ่งพวกนี้เสี่ยงมากต่อการเสียชีวิตนะครับ อ๋อจริงๆอันนี้ควรจะเป็นข้อสังเกตของญาติและนะครับเพราะว่าผู้สูงอายุจะไม่ค่อยมาบอกเราหรอกว่าเอ้ยเรามีปัญหาเรื่องการกลืนนะครับเขาอาจจะมาด้วยกินข้าวไม่ค่อยลงน้ำหนักลดนะครับเราลองสังเกตดูเขาบอกว่าเอ๊ะกินข้าวเหลือพอกินข้าวเหลืออ้าวดูแล้วเป็นอาหารแข็งทั้งหลาย ลองถามกลับไปถ้าเกิดเขาบอกเขากินข้าวที่เขากินข้าวเหลือกินข้าวไม่ได้เพราะว่าเขากินอาหารแข็งๆไม่ได้อย่างเงี้ยครับก็มาหาสาเหตุกัน2ก็คือพวกที่สำลักส่วนใหญ่เป็นน้ำเนาะก็คือกินน้ำเนี่ยอาหารเป็นเหลวๆเนี่ยเริ่มไอนะครับถ้าญาติสังเกตเหล่านี้ ครับมันเป็นสัญญาณเตือนที่ควรจะมาพบแพทย์ อันดับแรกเลยคือสมาธินะครับ คือเวลาเราทานอาหารเนี่ยนะครับ อย่าทำอะไรหลาย ๆ อย่างพร้อมกัน เช่น ดูทีวีไปด้วยนะครับ พูดคุยไปด้วยนะครับ เพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยการเคี้ยวการกลืนต้องใช้เวลาและใช้สมาธิพอสมควร การที่ทำหลาย ๆ อย่างพร้อมกันเนี่ยมันเพิ่มความเสี่ยงที่จะทำให้คนไข้เนี่ยสำลักกลืนติดได้นะครับ อันที่2ก็คือเวลาทานอาหารนะครับ ควรจะทานเป็นเขาเรียกอย่าทานข้าวคำน้ำคำเหมือนที่เราเตือนเด็กๆกันนะครับ ในผู้สูงอายุเหมือนกันลำคอของเราครับจะปรับสภาพไม่ได้ เช่น เดี๋ยวกินน้ำเดี๋ยวกินข้าว พอปรับสภาพไม่ได้เนี่ยก็เกิดการสำลักเกิดขึ้นนะครับ อันที่3ก็คือปรับสภาพอาหารให้เหมาะสมกับ ผู้สูงอายุแต่ละคนนะครับ ผู้สูงอายุบางคนเนี่ยอย่างเช่นทานน้ำแล้วติดนะครับ เพราะว่าทานเข้าไปแล้วมันเร็วเกิน ผู้สูงอายุกลืนไม่ทันก็ไหลลงหลอดลมถูกไหมครับทำอาหารให้หนืดขึ้นนะครับ อุปกรณ์ในการกินนะครับ แทนที่จะยกดื่มนะก็ทำเป็นหลอดนะครับ หลอดเล็กๆ ให้เขาดูดนะครับ พวกนี้ก็จะลด โอกาสสำลัก ของผู้สูงอายุได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมมาสุดท้ายก็คือถ้ามีอาการทั้งหมดนะครับ ก็คืออย่าลืมมาพบแพทย์เพื่อหาสาเหตุ